สวัสดีค่ะ มีเรื่องตื่นเต้นจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ยามเย็นนะคะ เรานั่งเล่นกันอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ จู่ๆน้องม้าตัวนี้ค่ะ เดินเข้ามาในบ้านเฉยเลย เป็นม้าของเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างไปประมาณสามหลังนะคะ อันนี้เป็นบ้านของพ่อดองแม่ดองของแก้วที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ น้องม้านี่เราเปิดประตูไว้เขาเดินเข้ามาหน้าตาเฉยเลยค่ะ เขาเชื่องมากๆเลย เมื่อกี้ขับรถผ่านเห็นเขาอยู่ตรงนั้นยังคิดว่า เอ๊ะ ม้าของใครเนาะ สวยจังเลย อยู่บ้านเราไกลอยู่นะคะ สามหลัง แต่ที่นี่บ้านจะห่างกันนะคะ เขาเดินเข้ามาในบ้านเฉยเลยนั่งคุยกันอยู่ แล้วพอดีพี่ก๊อฟค่ะ พี่ก๊อฟนี่พี่หมอก๊อฟนะคะ เขาเป็นนายสัตวแพทย์อยู่นะคะ เขาก็รู้เรื่องพวกนี้นะคะ รู้เรื่องการคุยกับสัตว์ต่างๆนะคะ น้องม้าตัวนี้ค่ะ พี่ก๊อฟพูดกับเขา เขายิ่งดีใจใหญ่เลย พี่ก๊อฟเนี่ย พี่ก๊อฟบอกให้เขาว่า อัพ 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 เขาก็ยกขาขึ้นนะคะ พอจับขาเขาบอก อัพ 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 เขาก็จะยกขาขึ้น เหมือนว่ายกขาทักทายสวัสดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกสวัสดีหน่อย สวัสดีหน่อยอย่างเงี้ย แต่ม้าตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาได้ฝึกมาหรือเปล่านะคะ แต่พี่ก๊อฟเขาบอกว่า เขาอยู่ เขาไปดูแลสัตว์ที่ฟาร์มโชคชัยนะคะ เขาก็ได้ดูแลม้า ช้าง วัว ควาย อะไรของเขานะคะ พี่ก๊อฟเขาจะเป็นสัตวแพทย์สัตว์ใหญ่อะค่ะ น้องหมูน้องหมานี่เขาไม่ค่อยดูนะคะ จะดูสัตว์ใหญ่เป็นม้า เป็นช้าง เป็นวัว เป็นควาย เป็นกระบือ หรือสัตว์ตัวใหญ่ๆอะค่ะ ส่วนมากเขาจะชอบ คือเขาถนัด เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สาขาเขาใช่ไหม สัตว์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย น้องหมูน้องหมาแกไม่ แกไม่ แกไม่ชอบ <laughs> แกชอบตัวใหญ่ๆ แกพูด แล้วแกก็คุยกับเขาอะค่ะ เขา น้องเขาน่ารักอะ เขาไม่ไปไหนเลยอะ เสร็จแล้วก็ดูสิคะ หน้าม้าของจริงเลยเห็นไหมคะ หน้าม้า หน้าม้า ช้างเขามีหน้าม้าตรงนี้จริงๆ เดี๋ยวจับดู โอ้ มันเป็นทรงหน้าม้านี่เอง เขาถึงเรียกนี่เองที่เราตัดผมข้างหน้า อย่างเงี้ย เขาถึงเรียกว่าผมหน้าม้าเนาะ เพิ่งจะเห็นใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็ไม่กล้าหรอก แต่พี่หมอก็บอกว่าอย่าไปข้างหลังเขานะ สัญชาตญาณของม้าหรือสัตว์ต่างๆนะคะ ถ้าเราเข้าไปข้างหลังเขา เขาจะตกใจหรือเขาจะคิดว่าเราจะไปทำร้ายเขา เขาก็จะยกเท้าขึ้นถีบเราหรือว่าเหมือนว่าป้องกันตัวนะคะ มันเป็นสัญชาตญาณของเขา เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าด้านหน้าค่ะ อย่าไป ไปอยู่ข้างหลังเขา ไปจับหางไม่ได้นะคะ เขาจะยกขาขึ้นมาทันที เราอาจจะเจ็บตัวได้แล้วนี่ หลานขวัญข้าวอ่ะ พี่หมอก็บอกว่าเอาผ้ามาลองนะขึ้นได้ อย่างเงี้ย หลานขวัญข้าวลองก่อนคนแรก แต่ม้าเขาก็จะดิ้นนิดนึงนะคะ หางเขาอะเหมือนแมลงเกาะเขา แต่ขวัญข้าวไม่กลัวม้าเลยนะคะ น้องขวัญข้าวนี่คือไม่กลัวอะไรเลย เขียดเอามาให้ดูยังจับเล่นเลยค่ะ จิ้งจก ตุ๊กแกหรืออะไรเห็นไม่กลัวค่ะ ยังจะไปจับ เด็กอะไรก็ไม่รู้ใจกล้ามาก อายุสิบเอ็ดเดือนเองนะคะ น้องขวัญข้าวเนี่ย คราวนี้พี่หมอก็บอกว่าน้องตูนอยากจะลองขี่ไหม น้องตูนอยากขี่ก็อยากกลัวก็กลัวนะคะ พี่หมอบอกว่าถ้าขึ้นไปก็อย่า อย่ากระโตกกระตากก็ขึ้นไปนั่งเฉยๆเลย ม้าเขาจะไม่ได้ตกใจ เพราะว่าถ้าเราไปส่งเสียงนี่ตกใจม้าอาจจะตื่นหรืออะไรได้นะคะ น้องตูนเขาก็นั่งอยู่เดี๋ยวดูสักครู่นะคะ ม้าเขาจะเหมือนมีตัวแมลงอยู่นี่นี่เขาก็ยกขาสะบัดหาง นางก็กลัวนางก็รีบลงเลย ที่จริงเขาเชื่องมาก หลังจากลงแล้วต่างคนต่างไปม้าเขาก็ไม่ยอมกลับออกไปค่ะเนี่ย เขาจะเข้าไปข้างในบ้านนะคะ จะเดินเข้าไปพี่ก๊อฟก็กันเขาไว้ บอกว่าให้เขากลับบ้านไปได้แล้ว เย็นแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ยอมกลับ เห็นไหมพี่น้อง พี่ก๊อฟ แล้วเนี่ยเขาก็จะเดินวนอยู่ในบ้านเรานี่แหละ สงสัยติดใจอะไรบ้านเราก็ไม่รู้นะคะ พี่หมอก๊อฟก็เชิญเขาออกไปข้างนอกอะค่ะ เขาก็ไม่ค่อยอยากจะไป พี่หมอก๊อฟก็ต้องจูงเขาออกไปนะคะ อัญเชิญกลับบ้านเจ้าของก็ไม่มาตามนะคะ เขาไม่ <laughs> เจ้าของเขาก็คนใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ เนี่ยพี่ก๊อฟต้องเชิญออกไปข้างนอกบ้านเลยค่ะ นี่ ออกเข้าบ้านแล้วรีบปิดประตูรั้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาอีกนะคะ ก็แอบส่องดูนะคะ น้องม้าก็ยืนอยู่กลางถนนแบบนี้เลย แต่ที่นี่อยู่ในทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ เป็นถนนในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยมีปัญหาละค่ะ ใครๆก็ก็รู้ก็เห็นเนาะ รู้จักกันหมดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ